สวัสดีครับ อยู่กับผม NatKhammin Gaming นะครับผมกับ เล่าข่าวเดาไปเรื่อยนะฮะ ก็จะเป็น EP ของค่าย Top Dojo นั่นเองนะครับผมซึ่งอีเวนต์มวยปล้ำของค่าย Top Dojo นะฮะ ก็จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์นี้เช่นเดียวกันนะครับผม ซึ่งถือว่าเป็นสัปดาห์ของ วงการมวยปล้ำไทยเลยนะครับผมที่จะมีอีเวนต์ให้เราได้ดูกันนะฮะทั้งสองค่ายเลยนะครับผมอย่างไรก็แล้วแต่ฮะอีเวนต์นี้จะพิเศษดุเดือดแค่ไหนนะครับผมก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับผม นะเพราะว่าแมตช์นี้นี่คือแบบว่าโอ้โห เรียกว่าแบบ นะมีเรื่อง story นะตั้งแต่อีเวนต์ล่าสุดนะฮะที่ทางด้านของมิวเซียมสยามนะฮะซึ่งจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยนะครับใครที่มือว่างอยู่นะตอนนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผม
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้เพื่อที่ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ
ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง TikTok และ Facebook แล้วนะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะครับ เอาจริงๆคือเป็นอีเวนท์ที่ต่อจากอีเวนท์ที่แล้วก็คือตั้งแต่วันที่ 20 นะฮะที่มิวเซียมสยามนั่นเอง ซึ่งวันนั้นก็ไปดูด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะไปดูกันได้ที่ลิงก์ตัว i ได้เลยนะครับผมซึ่งอีเวนต์นั้นนี่คือมีชิงแชมป์ด้วยนะแต่ว่า อีเวนต์นี้ฮะ Final Flag นะครับผมชื่อศึกนะครับผมไม่มีชิงแชมป์นะไม่รู้ว่า เรียกว่ายังไม่รู้นะครับผมว่าจะมีการประกาศชิงแชมป์อีกหรือเปล่านะครับผมซึ่งอีเวนต์นั้นนี่คือมีนักมวยปล้ำปริศนานะฮะมาลอบทำร้ายทางด้านของโกเลมไทยแล้วก็พีนัทนะฮะจากแบดคอมมานีนั่นเองซึ่งก็ต้องรอดูกันครับว่านักมวยปล้ำปริศนาคนนั้นคือใครนะครับผมซึ่งอีเวนต์นี้ฮะจะจัดกันที่มอเตอร์เวย์โดโจนะครับผมที่แอร์พอร์ตลิงก์หัวหมากเหมือนเช่นเคยนะครับผมบัตรราคา 250 บาทนะครับผมมีเครื่องดื่มแล้วก็มีการ์ดนะฮะไว้ลุ้นเปิดลายเซ็นกันนะครับผมซึ่งอีเวนต์นี้ฮะประกาศออกมาแล้วทั้งหมด 5 แมตช์ด้วยกันมี Exhibition Match 5P นะจะเจอกับนักมวยปล้ำปริศนาซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันนะครับผม คือต้องยอมรับนะว่ามีเรียกว่า match card ที่เป็นเคลื่อนไหวได้นี่คือเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับแล้วก็มี Exhibition Match อีกแมตช์หนึ่งนะครับผมระหว่างมิกกี้รอนะฮะจะเจอกับทางด้านของคุมะนั่นเองนะฮะเฮียคุมะของเรานี้จะทำให้มิกกี้รอนี้บาดเจ็บยาวหรือเปล่าต้องมารอลุ้นกันนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของเฮียคุมะอีกเช่นเดียวกันนะฮะ แมตช์นี้จะเจอกับทางด้านของโกเลมไทยนั่นเองนะฮะ อันนี้พูดแบบว่าไม่ได้เรียงตัวละครนะฮะในกราฟิกเลยนะแมตช์นี้นี่คือแบบโอ้โห น่าจะรับประกันความดุเดือดเลือดสาดได้พอสมควรนะครับผม รวมไปถึงฮะแท็กทีมนะครับผมระหว่างพีนัทและก็เอิร์ธนะฮะทีมนะทีมแบดคอมพานีนั่นเองจะเจอกับทางด้านของปรินซ์เบนนี่นะฮะจาก Revolution Squad และก็บ๊อบบี้นั่นเองนะครับผม และก็จะมีในส่วนของ Main Event นะฮะ เป็นแมตช์ retire นะฮะ retire match นะครับระหว่าง Queens of Asia นะฮะ จิปซี่นะครับ จะเจอกับทางด้านของ Frame Deck นะฮะ คือโอ้โห ต้องบอกว่านี่คือนักมวยปล้ำหญิงนะฮะที่ได้แชมป์นะฮะเอเชียคนแรกนะฮะของไทยเลยนะ ซึ่งก็มารอลุ้นกันครับว่าแมตช์ retire ของเธอนั้นจะสร้างความสนุกดุเดือดเลือดสาดหรือเปล่า แล้วมาเจอกับตัวตึงอย่างเฟรมเด็กด้วยแล้ว เป็นอะไรที่ คิดว่าน่าจะรับประกันความสนุกอีกเช่นเดียวกันนะครับผม ก็ Final Flag ครับ อีเวนต์พิเศษนะครับ อีเวนต์ของค่าย Top Dojo นะฮะ จัดกันวันอาทิตย์นี้นะฮะ 18 ธันวาคม 2565 ตั้งแต่เวลาเที่ยงนะครับผม บัตรราคา 250 บาทนะครับ ได้เครื่องดื่มแล้วก็การ์ดลายเซ็นด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะฮะ ก็ติดต่อได้ที่แฟนเพจนะครับ Facebook ของ Top Dojo นั่นเอง หรือใครที่แบบว่าอยากจะดูนะครับผม ย้อนหลังนะฮะ ก็มีแมตช์ เรียกว่าแมตช์ดูฟรีย้อนหลังนะฮะ จากทางค่ายนะฮะ ก็ติดตาม Facebook Fanpage ของทาง ช่องนะครับผมติดตามกันไว้เลยนะครับผมก็มวยปล้ำไทยนะครับผมสองค่ายนี้ก็มีอะไรให้คนดูได้ตื่นเต้นเร้าใจอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สนับสนุนมวยปล้ำไทยกันเยอะๆนะครับผมเผื่อที่จะเราอาจจะได้เห็น WWE นะฮะมา เมืองไทยอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นไปได้นะฮะซึ่งผมนี่ไม่เคยได้ ดูในเวอร์ชัน WWE มาไทยเลยนะโอ้โหต้องมารอลุ้นกันครับผมก็ช่วยกันสนับสนุนมวยปล้ำไทยกันเยอะๆด้วยละกันนะครับผม ก็คลิปการ pre-match นะฮะของค่าย Top Dojo ก็จะประมาณนี้นะครับใครที่ชื่นชอบนะฮะอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผมซึ่งอีเวนต์นี้เดี๋ยวผมน่าจะไปนะฮะวันที่ 18 นี้นะครับผมวันอาทิตย์นะฮะพอดีน่าจะว่างช่วงเวลานั้นพอดีนะครับผมก็ใครที่อยากจะไปดูมวยปล้ำนะฮะก็อย่าลืมนะฮะไปอุดหนุนนะฮะ มวยปล้ำไทยกันทั้งสองค่ายไว้เยอะๆนะครับผม เจอกันในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรมารอลุ้นกันสำหรับวันนี้ลากันไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีนะครับผม บ๊ายบายนะฮะ